สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ้โห ตอนเช้าแม่ดามาพัฒนามาถูเนาะ พอตอนค่ำนะคะ บ่าวมืดมาทำ ไวมากเลยนะคะ ถ้าบ่าวมืดมาทำตอนเช้าเสร็จแล้ว แต่ว่าบ่าวมืดมาทำช่วงบ่ายนี้เองนะคะ นี่ ข้างล่างนี้ก็น่าจะ ดูไปก่อนนะคะ อยู่ข้างออฟฟิศนะคะ อันนี้เป็นที่โรงเก็บ น้ำปลาร้านะคะ บ่าวมืดน่าจะทำเสร็จคืนนี้หรือเปล่านะคะ อุ้ย ไม่ได้เอากล่องกระดาษมาลองเนาะ ไฟ กระเบื้องมันจะไม่สวย เอาสังกะสีปูว่ามืด
อุ้ยมาหางานให้ไหม
แล้วแม่เขาจะซื้อให้นะ
บ่บ่บ่ต้องหางานให้
เนาะ
ที่แจ้งอยู่บนพยีรา
บ่าวมืดจะทำเสร็จภายในคืนนี้หรือเปล่านะคะ บ่าวมืดต้องรีบทำให้เสร็จก่อน ของ จะมา ถึง เราก็ได้แต่ดูนะคะ ได้แต่ดูแล้วก็ให้กำลังใจบ่าวมืดด้วยนะคะ ไปเราขึ้นบ้านกันเถอะมืดละ กลับมาถึงบ้านให้อาหารน้องก่อนนะ มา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  เข้าแถวให้เป็นระเบียบเร็วๆ มาเข้าแถวเข้าแถว มาเข้าแถวทางนี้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  เข้าแถวให้เป็นระเบียบลูก อย่าเหยียบถาดอาหารเออ นั่งลงกินดีๆนั่งลง นั่งลงกินดีๆลูกเออ อุ้ยโอ้ยขอโทษขอโทษ โอ้ยเอานั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงเออเป็นระเบียบเรียบร้อย นั่งกินดีๆนะ อย่าไปแย่งเขากินทางตัวเองสิ นี่นี่แม่เทให้ใหม่นี่ทางนี้ เออกินทางตัวเองอย่าไปแย่งน้อง ฝนจะตกไหมเนาะตอนเย็นเนาะ นั่นอันนี้ก็แย่งอีกแล้วเออ เฮ้ยนี่นี่นี่เอ้า กินไม่ต้องแย่งกันลูก นั่นอันนี้ก็นี่นี่นี่ทางนี้ลูกเออนั่นนั่นนั่นอันนี้ก็ชอบแย่งนะนี่ นี่ของตัวเองนี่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 มีมีเออเนาะเอาเอานี่ นั่งลงนั่งลงนั่งลง ขอบคุณคุณแม่พัดคุณแม่จริยาเด้อ ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน เจริญรุ่งเรืองรวยรวย เฮงเฮงปังปังอยู่ดีมีสุขเด้อ เห็นไหม กินให้อิ่ม ต้องนั่งเฝ้าก่อนนะถ้าแม่ดาเดินลุกหนี ก็น้องหมาเนี่ยคอยจ้องอยู่ คิดถึงมีบุญคิดถึง ถุงทอง กินอิ่มหรือยัง กินให้อิ่ม กินให้หมด แล้วอย่ากวนแม่ ไปไหนล่ะ กินให้อิ่มลูก เร็ว กินให้อิ่ม เร็วๆ เอาแย่งเงินทำไมนี่ น่า น่าไปซะแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ โอ้น้องหมาก็คอยจ้องอยู่